ตีไปเรื่อยเลยต้อมตรงอย่างเดียวน้ำมันลงหน้าโดน
มีตัวที่กวดมาใหญ่อยู่นะ เอาละ เอาละ
เรียบร้อยครับน้า
ได้แล้วนะครับ ผลงานจากน้าต้อม
ตุซี่ครับ สี่ขีดได้ครับ เต็มปากเต็มคำครับ ครับกับสาย พี อี เก้า ของเรือเซเยอร์ครับนะนะฝากผลงานนะครับตุซี่นะครับขนาดสามเซนน้ำหนักหกกรัมนะครับ ราคาหกสิบเก้าบาทนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับ ทำมาเพื่อช่วยนักตกปลาผลกระทบจากโควิดนะครับนะนะฝากไปผลงานด้วยครับของค่าย บิ้วฟร็อก นะครับ โอเคครับ
นี่ครับ กบยางตุ๊ดซี่นะครับ ขนาดสามเซนนะครับ เบ็ดเบอร์หนึ่งนะครับ น้ำหนักหกกรัมนะครับ นี่ครับไซส์ก็ประมาณ ไซส์แว้นนะครับ ก็ สำหรับนานาท่านใดที่ว่าสนใจนะครับเหยื่อ จากค่าย บิ้วฟร็อก ไทยแลนด์นะครับ ก็ อุดหนุนก็ได้นะครับ จากผลงานนักไก่แล้วก็ tester อีกหลายท่านนะครับ
รอก่อน
อื
เอาแล้วครับนะนะ
ม
เอาแล้วครับนะนะ
อืม
ลองแล้วครับ
สายเป้ง โอ้ย
นี่ครับ ตุ๊ซี่ครับ ขนาดสามเซนหกกรัมนะครับนะนะเต็มปากเต็มคำเลยสีแดงครับ ราคาหกสิบเก้าบาทเองนะครับของค่าย บิ้วฟร็อก กับสาย พี อี เอ็กซ์ เก้า โรเซเยอร์ครับนะนะฝากผลงานด้วยครับของค่าย บิ้วฟร็อก ไทยแลนด์ ด้วยครับ เต็มปากเต็มคำนะครับ อย่าส่งนานครับเดี๋ยวออกตูดครับโอเคครับฝากผลงานด้วยครับนะนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เห็นชัด